Cat. It's their cat, so I'm this is
Oh my god. 101 on.
On. Sorry, don't
Yeah, on.
Oh, don't sound sorry.
อ๋อ อ๋อโอเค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 
Ah, okay.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Sorry, sorry.
อยู่บ้านคุณยายคนนี้อยู่เกาหลีอ๋อเข้าใจแล้วครับอ๋อเทศกาลชูซอกชูซอกชูซอก
Yeah, 추석, 추 석.
Yeah.
Yeah, Korea holiday.
ชูซอกอ่า good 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 อ่านะครับเออ 101 101
โอ้โซดา seven win เก่งมาก
ผมก็พูด Yeah,
Seven win เก่งมาก
thank you. I
อ้าวว้า
งงงงวยงวยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โซดาสวัสดีครับสวัสดีครับหยุด 3 วันอ้าว
ทุกคน this language game.
3 วันหยุดสาม
Maybe this things I'm inside ทุกคน
โอเคขอบคุณทุกคนนะฮะ
Yeah, it's Korea holiday. Ah, China. Thank you, thank you. Because now don't listen. This sound don't.
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะคูณสองคูณสองคูณสองสู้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  Let's go, let's go.
I'm waiting now.
โอเค
<gasps> Takami, thank you, Takami, thank you.
โอ้
Wow, Bio,
Oh my god.
Bio, thank you.
ขอบคุณครับโอ้โห
Bio เช่เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
Oh my god, my god, my god, my god.
ว้าวว้าวว้า วว้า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 ว You กังชา
สุดยอด ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับพี่อูดี้ขอบคุณครับ
You กังชา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Bio เก่งมาก
โอ้ขอบคุณครับพี่ทันเดอร์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Bio Takami Nicole เก่งมาก
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับพี่นายขอบคุณครับ
thank you ใจ
ขอบคุณครับ
ใจ
พี่ชาลินขอบคุณครับพี่แพรขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะฮะ Thank you, thank you, thank you. <laughs> เอาอะไรไปสู้ก่อน
Thank you Bio thank you รักคุณรักคุณจุ๊จุ๊
มีนวมไหมใครมีนวมมั่งขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้พี่ไอพูดทากามิ
Thank you.
กังชา
แจ็ค
ให้นิโค
Thank you, thank you.
รักคุณจุ๊จุ๊รักคุณจุ๊จุ๊
เดี๋ยวนะ เอาแปลก่อน
โอ้นี่
สวัสดี สวัสดีครับ
ค่ะคุณค่
สวัสดีครับ 안녕하세요 안녕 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 ก็ติดตามน้องก็ได้น้องน้องยีครับน่ารักน่ารักนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยีโตดาสู้ๆขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคน
ใจที่ใจเดียวจริงจริงเก่งมาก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 
นะครับคุณยาย บ้านคุณอยู่บ้านไหนI'm from Thailand. I'm from Thailand นะครับ น้องฮีฮีนะครับ นางแบบนักพากย์ย่าน้องพากหนังหรือการ์ตูนฮะ
Hi โอนาคา
หนังใช่ไหมสวัสดีครับ คนไทยไหว้พระจันทร์ของไทยไหว้พระจันทร์นะครับ หัวหินครับพี่ หัวหิน อันยองพิสดาสวัสดีครับพี่จีจี อันยอง thank you ทุกคน thank you ขอบคุณครับขอบคุณพี่วิลลี่ขอบคุณพี่ทันเดอร์นะครับ
เบีย โพนิวทาคามิกังชันเชเตกไคเอ็กบาโบ
ขอบคุณทุกคนครับ พี่นายขอบคุณครับนะครับ พี่อิสมันขอบคุณครับ
thank you thank you
พี่แอปเปิลขอบคุณครับ พี่ชาลีนขอบคุณครับ พี่พระราม
เก่งมากเก่งมาก thank you
พี่ๆทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากที่เคาะจอเข้าใจนะครับ
โซดา thank you thank you sorry don't listen sorry thank you
thank you yeah โอเค have a nice day
thank you happy day thank
โอเค bye bye thank you see you next time bye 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 thank you thank you โอเค
you
bye bye.
ว้าวเก่งมากทุกคนจริงๆเก่งมากจริงๆเก่งมากเบียร์โพนิวทากามิเอดีนุงกังชันปักซ์เชตเอ็กออนไคเอ็ก everyone thank you ดีใจดีใจทุกคนดีใจ <laughs> ว้าวว้าวทุกคนเก่งมากสู้ๆเก่งมาก Hi โอนะคะ Hi Hi โอนะคะเก่งมากเก่งมาก Hi. Yes, sky is so beautiful, beautiful, beautiful. I waiting cat now, but maybe I'm soon coming. I clean together, clean together. I helping my father. Yeah, Kina, it's so nice. <laughs> So nice, so nice. Good view, good view, good view. Hello. อ่าจริงจริงพันดาอ่า storm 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 coming. ระวังระวังระวัง Hi VJTI จริงจริง Hi เจมพูยินดีที่ได้รู้จักค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Hi เจมพู Thank you เจมพู thank you.
It's Korea Island. Korea some island. Not people, so small people, small people. This living so small people. Everyone, thank you, thank you. Thank you, Senchai. Thank you. ขอบคุณค่ะ Maybe cat don't like it. Oh, coming, coming, coming. Ah, don't come in. Just watching me there. Just watching me. Meow, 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 meow. Meow, meow. Meow. Meow, meow. Oh, ทุกคน Maybe I'm inside, I'm helping clean. Sorry, maybe go inside, I helping or clean now. So maybe I maybe come back tonight. I don't know. Hi, ทุกคน Thank you. <laughs> Okay, see you. See you ทุกคน and thank you, thank you. Thank you today, and baby, thank you. Bye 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 bye. See you. See you. Bye bye.